อู้ดูไส้ชาเขียวมาก อุ้ยสุดยอด10
よ
คะแนนเต็มต้องกินมันดูสดกว่าข้าวกล่องปกติทั่วไปนะคะไก่อะชิ้นใหญ่มากข้าวให้เยอะมากเลยนะคือเนื้อครีมแบบเบามากเบาจนแบบว่าเข้าไปในปากใช่ป่ะเหมือนมันหายไปเลย
โอ้
โอ้ดูไข่ปลาแซลมอนทุกคน
すっげー。どうもどうも。
โดมาโดมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud
金融
ดีนั่นเองนะคะ
はいはい。
วันนี้มิจิบอกว่ามิจิเนี่ยเขามีของน่ากินที่คนญี่ปุ่นเนี่ยโหวตกันว่าอร่อยในร้านสะดวกซื้อที่มีชื่อว่า
นี่ LAWSON
LAWSON มาแนะนำให้คนไทยกินแล้วใครละคนไทยนี่ค่ะตัวแทนหมู่บ้านเพราะว่าแต่ละอย่างที่มิจิจะต้องเอามาวันนี้เนี่ยกิ๊กต้องไม่เคยกินใช่ป่ะ
はいよ。うん。
อ่ะเพราะฉะนั้นกิ๊กจะไม่ไปเดี๋ยวจะให้มิจิไปซื้อมาแล้วก็ไปคัดมาว่าอะไร ที่คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าไปLAWSONต้องกิน
行ってきます。
โอเคทุกคน
はいよ
มิจิกลับมาแล้วนะคะ
スーパーเร็วค่ะ
อ่ะเริ่มจากอย่างแรกคืออะไรว่ามา
เบนโตของคาราเกะ
เป็นข้าวกล่องนะคะจะมีข้าวสวยแล้วก็ไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่นคาราเกะคนญี่ปุ่นชอบกินไก่ทอดแบบนี้มากเลยนะ
ใช่ นี่อืม
จะมีขายแบบทุกๆหลายๆที่นะแบบว่า
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยก็มีแล้วแต่ที่อื่นก็มีทำไมแบบLAWSONเขาถึงดังอะไรเงี้ยมีอะไรปะ
ชินจังเนี่ยLAWSONก็มีสองแบบ
อ๋อ
เบนโตคาราเกะปกติ
อืม
และอีกหนึ่งเป็นอันนี้ทำที่ร้านสดๆนะครับทอดที่ร้านแล้วก็
หุงข้าวที่ร้าน
ทำข้าวใช่ที่ร้านนะครับแล้วก็ ผักที่ร้านสดๆก็เลยอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
แน่นอน
<laughs> คือปกติข้าวกล่องเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนอะร้านสะดวกซื้อเขาก็จะต้องแบบว่ามีโรงงานผลิตเยอะๆผลิตเยอะๆแล้วก็ถูกส่งใช่ป่ะแต่ว่าของLAWSONข้าวไก่ทอดอันนี้เนี่ยหุงข้าวที่ร้านทอดไก่ที่ร้านแพ็คทุกสาขาทำเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โอ้เอามาลองเลยไหม
ให้ กิ๊กลองกินลองกิน
อะไรกิ๊กลองกินก่อน
ให้ยอง
เอาไก่ทอดก่อนเลย
ไก่ทอด
กินไก่ทอดก่อนขอแบบ
เนี่ยชิ้นใหญ่มากนะ
ไก่ทอดแบบชิ้นใหญ่มาก
ใช่
อิตาดากิมา
ให้ยองเป็นยังไงนะ คนไทยกินไก่ทอด เคยกินไหมครับ
เป็นยังไงนะเวลากินไก่ทอด
<laughs> แต่ของญี่ปุ่นแนะนำกิ๊กใช่ไหม
กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นขิงอะ
อืม
ชัดมากแบบมีรสชาติอยู่แล้วว่าได้กลิ่นไหมปะ
หอมมากนะ ใช่
ไปกินข้าวเลยชิมข้าวหน่อย เปรี้ยวข้าว
<laughs>
อร่อย
ใช่ไหม
ไม่เหมือนข้าวกล่องปกติตรงที่ว่าข้าวอะเหมือนเป็น feel แบบเหมือนเราหุงข้าวที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ไก่ทอดยังมีความกรอบอยู่แล้วก็
どれどれうん。
แบบรสชาติแบบชัดมากอ่ะคืออธิบายง่ายๆแบบมันดู fresh กว่ามันดูสดกว่าข้าวกล่องปกติทั่วไปนะคะไก่อะชิ้นใหญ่มากข้าวให้เยอะมากเลยนะ
เนี่ยข้าวให้เยอะแล้วก็
ข้าวให้เยอะมาก
อร่อยมาก
เอออร่อยคือรสชาติแบบเข้มข้นแบบไม่ต้องมีซอสอะไรแล้วเพราะว่าไก่ทอดมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ
เนี่ย
เอ้ยอันนี้ดีมากก็
อันนี้ดีมาก
ของ LAWSON ใช่ไหมของเขาเลยอ่ะอร่อยคำนี้ไก่แบบรสชาติแบบชัดมากเลยนะทุกคน
ไก่ทอดก็ตอนนี้เย็นแล้วนะครับแต่ยังกรอบอยู่
อืม ยังกรอบเลยอืม
สุดยอด
อร่อย
อร่อยใช่ไหมผ่านไหม
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอยากให้ลองอร่อยจริงๆ
อร่อยมากนะครับ
และดีตรงที่เด็กๆนะคะก็สามารถกินได้ด้วยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถกินได้แล้วก็ของอร่อยราคาไม่แพงอันนี้เท่าไหร่เนี่ยรู้ป่ะ
นี่ อันนี้650เป็นนะครับ
ประมาณ160 บาท ก็ไม่แพงนะสำหรับญี่ปุ่นนะแล้วเยอะอันนี้นี่คือถ้ากินคนเดียวเนี่ย
เนี่ย ถูกมาก เนี่ย
อิ่มยัน
ให้เยอะมากนะครับ
เย็นๆได้เลยนะคะไปเดี๋ยวลองของอย่างต่อไปด้วยเนี่ย
ไอ้ยัง
เดี๋ยวลองกินก่อน บอกปากบอกลองของอย่างต่อไปแต่มือยังคลีบอยู่เลย
ตอนนี้หิวแล้ว
โอ้
โอ้
ทำไมไม่ซื้อมา2 กล่องอะ
<laughs> น้องกินอะไรยังใช่ไหมผมไปซื้ออีก
ต่อไปอย่างต่อไป อันนี้ไม่เกี่ยวกับ LAWSON แต่อยากแนะนำเป็นพิเศษปกติเวลาเรากินของทอดใช่ป่ะไหนจะของทอดมีน้ำมันมีแป้งอะไรเงี้ยก็จะอ้วนใช่ป่ะญี่ปุ่นเขาออกโค้กตัวนี้มาใหม่ทุกคนนี่โค้กตัวนี้แบบฉลากสีขาวแล้วก็โลโก้สีแดงอย่างนี้นะคะคือเขาเขียนไว้เลยว่า1
ไม่ใช่ครับ
วันให้กิน1 ขวดและที่สำคัญก็คือให้กินตอนที่กินข้าวกินของทอดของหวานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาดื่มนะเดี๋ยวนะ
กินด้วย
รสชาติคือโค้กเลยแต่ว่าถ้าดื่มตอนกินข้าวเขาบอกว่าพวกอาหารและไขมันอะไรต่างๆที่เข้าไปในร่างกายจะไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกาย
เนี่ย
อันนี้เนี่ยโค้กตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับว่าจะไปเอาออกมาโอ้และที่สำคัญ0 แคลอรี่
ใช่ไม่มีแคลอรี่
น้ำตาลก็0นะคะและที่สำคัญเนี่ยจะไปดักเก็บพวกไขมันจากพวกอาหารที่เรากินเข้าไปให้มันออกมาด้วย
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดานะบอกเลยตอนนี้ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ขายดีมากเพราะว่าเหมาะกับคนที่กำลังดูแลสุขภาพแต่ว่าบางทีก็อยากหวานเนาะอยากกินโค้กอยากกินอะไรซ่าๆอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เนี่ยเรากินของทอดแต่เราก็กลัวอ้วนเราก็เลยจะต้องกินโค้กตัวนี้นั่นเองนะคะพูดขนาดนี้เหมือนเป็นสปอนเซอร์แต่ว่า
ดีมาก ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค กินต่อ
อย่างต่อไปเลยข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ที่ไหนก็มีไหม
อันนี้พิเศษนะครับไข่ปลาแซลมอนถ้าข้าวปั้นพิเศษ ของ LAWSON อร่อยนะครับ
พิเศษยังไง
ปักเกจ อันนี้ไข่ปลาแซลมอนแล้วก็มีอีกหนึ่งแซลมอนแซลมอนก็แซลมอนพิเศษไขมันเยอะรสชาติดีๆ
อ๋อเหมือนกับว่าเขาเลือกแซลมอนก็เกรดพรีเมียมแซลมอนก็เกรดพรีเมียมเอามาทำในนี้ข้าวปั้นญี่ปุ่นอ่ะจะมีแบบหลายสไตล์นะจะมีเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแล้วก็ฉีกแล้วก็ดึงเองแล้วก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่แพ็กเกจแบบนี้เนี่ยจะเป็นพวกพรีเมียมแต่ความแตกต่างง่ายๆเลยนะถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะไอ้ที่แบบเราฉีกแล้วก็ดึงนะคะสาหร่ายเนี่ยจะกรอบแต่ว่าถ้าอยู่ในซองแบบนี้เนี่ยสาหร่ายจะเป็นแบบนิ่ม
มีหลายๆแบบนะครับ ใช่ เนี่ย ใช่
อันนี้ง่ายๆอ่ะฉีกเลยนะ
โอเค จีแล้วก็ให้ดูข้างในก่อน
กลิ่นหอมอะ สาหร่ายจะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ
นี่
นี่อุ้ยแต่แบบไข่ปลาดูนี่
เห็นแล้
เยิ้มมาทั้งตูดอย่างนี้เลยอุ้ยสุดยอด
ว โอ้
โอ้ยดูไข่ปลาแซลมอนทุกคน
สุดยอด
อุ้ยมาแบบฉ่ำๆข้าวก็น่ากินมากเลยเนาะ
เนี่ย
เรียงเม็ดได้สวยมากเลยมิจิ โอ้ รีวิวแบบเรียวของจริง กินแล้ว ข้าวอร่อยข้าวมีความแบบว่าไม่ได้แข็งแล้วก็แบบไม่ได้เละจนเกินไปแล้วก็เวลากินเข้าไปค่ะกับแซลมอนอ่ะคือแบบรสชาติแบบกลืนเข้าไปเลยแล้วก็ไม่เค็มอันนี้ดี
อืม อืม
เธอระวังเสื้อขาวเธอใส่เสื้อสีขาวกูก็ใส่เสื้อสีขาวนี่หว่า
อันนี้ก็อร่อย
<laughs> อร่อย
อร่อยข้าวก็มีนั่นแหละเค็มนิดหนึ่งมีรสชาติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนก็รสชาติอ่อนๆแต่หวานแล้วก็ข้าวกับไข่ปลาแซลมอน
เข้ากัน
กินด้วยกันก็
ดีใครที่ชอบกินไข่ปลาแซลมอนนะคะแนะนำของ
good
LAWSON นะคะแต่ละที่ที่เราแนะนำอย่างพวกเซเว่น LAWSON แฟมิลี่มาร์ทมินิสต็อปเนี่ยแต่ละที่เนี่ยจะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันกิ๊กชอบญี่ปุ่นตรงที่แบบเขาไม่ค่อยทับลายกันนะเขาจะทำมาแบบว่าเหมือนสู้อะเธออันนั้นอร่อยอะฉันอันนี้อร่อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าใครชอบไข่ปลาแซลมอนนะคะอยากให้ลองกินของ
อืม
LAWSON เอ้ยอันนี้อร่อย สำหรับกิ๊กนะถ้าแบบรีบๆอะกิ๊กจะกินอันนี้
อืม
แต่ถ้าแบบมีเวลากิ๊กจะเลือกกินอันนั้น
อ๋อเข้าใจไก่ทอดอร่อยนะ
เพราะว่าไก่ทอดอร่อยอย่างต่อไป
แจ้ง
ไก่ทอดอีกแก
คาราเกะคุนเรดโดต้องเป็นสีแดงนะครับ
อ๋อต้องเป็นสีแดงเอามันมีแพ็กเกจแบบว่าไม่ใช่สีแดงด้วยเหรอ
ใช่มีหลายรสชาตินะครับมี original red สีแดงแล้วก็ มีโปรโมชั่นพิเศษมีรายได้รถนะครับช่วงนี้มีรถนี้รถนี้รถนี้
แบบว่าแพ็กเกจสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรเงี้ยเหรอแต่มิจิจะแนะนำแพ็กเกจสีแดง
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าอันนี้ขายดีที่สุดใน
ทำไม
LAWSON
ขายดีที่สุดใน LAWSON ก็คือ
ใช่ทุกอย่างนะครับข้าวปังขนมใช่อันดับหนึ่ง
ยอดขายอันดับหนึ่ง มิจิเคยกินไหม
ไม่คุย
แต่ดัง
<laughs> ดัง
ก็ต้องยอดขายอันดับหนึ่งก็จะต้องดังแล้วมิจิไม่เคยกินกิ๊กก็ไม่เคยกิน
ใช่ ก็เลยอยากจะลองนะครับ
เอาไปลองพร้อมกันเลยจ้า
โอเค ข้างในเป็นนักเก็ตนะครับ
ให้ดูหน้าตา เป็นเหมือนนักเก็ต
แล้วก็มีไม้จิ้มฟันด้วย
นี่เขาจะมีไม้จิ้มฟันอยู่ข้างๆน่ารักเนาะกิมมิกนะญี่ปุ่นนะเอาจริงๆเหมือนลูกชิ้นโบราณบ้านเราอะ
ใช่แต่อันนี้ใช้ไก่ของญี่ปุ่น
ไม่ใช่คนญี่ปุ่นกินก่อน โอ้กินคำเดียวชิ้นหนึ่งเลยเป็นยังไงอย่าเพิ่งบอก ขอลองอ่ะ ไม่ธรรมดา
อืม อร่อยครับอร่อยแล้วก็มีรสชาติสุดท้ายเป็นนิดหน่อย
มันออกมาตอนท้ายนะเนื้อไก่ทุกคนเห็นป่ะ
เนี่ย
อ่ะซูมชัดๆเนื้อไก่เป็น feel แบบว่าไก่จริงๆเลยแบบไก่แบบชัดมากเลยนะแล้วก็แป้งแบบบางๆแต่ว่าตัวแป้งเขานะคะจะมีเหมือนกับมีรสชาติอยู่แล้วเวลาพอกินปุ๊บเนี่ยแป้งกับไก่อ่ะจะเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันเลยไม่ได้แบบไก่นะไก่ก็ไก่แป้งก็ออกมาแบบต่างหากไม่ใช่คือเข้าเป็นเหมือนนักเก็ตอันนี้กันเลยและตอนสุดท้ายตอนกลืนอ่ะจะมีความแบบเผ็ดนิด
ใช่ นุ่มๆ นี่ เป็นนิดนิด
นิดเดียวเองออกมา
นิดเดียว
อร่อย
อืม
เดี๋ยว ไม่เหมือนกันทุกคน อันนี้เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ LAWSON นะคะ อันนี้ที่จะอยู่ในข้าวกล่องนะคะ
แต่เข้าใจว่าอันนี้เป็นกินกับข้าว
อันนี้เหมาะกินกับข้าว อันนี้เหมาะกินเล่น
ใช่ เนี่ย snack เนี่ยนะอืม
อันนี้เหมาะที่จะเป็น snack
อืม
อันนี้เหมาะกินกับข้าว ใครแบบดื่มเก๊กฮวยบูดหนึ่งกระป๋องเบียร์หนึ่งกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากได้กับแกล้มกิ๊กว่าเนี่ยเหมาะ
อืม อืม
กินด้วยกันนะเหมาะแต่ถ้าใครแบบโอ้หิวข้าวอ่ะ
เนี่ย โอ้กินข้าวก็อันนี้
อันนี้ดีกว่า
เนี่ย
ได้ มีข้อเสียหนึ่งอย่าง หยุดไม่ได้
<laughs> โกรุยไทยดีที่สุด
หยุดไม่ได้
เนี่ย
มันอร่อย
อืม เนี่ย
อร่อยเนาะ
อร่อย
อยากให้ลองแพ็กเกจสีแดงนะคะ
ชิมได้นะครับ
ต่อไปมีอะไรจะแนะนำคะคุณญี่ปุ่น
<laughs> ของหวาน
<laughs> ของหวาน พอของหวานปุ๊บหน้ายิ้มเลยอะ โอ้โห ของหวาน LAWSON มีอะไรอร่อยๆอันนี้ก็ต้องสารภาพว่าเคยกิน
อันนี้แนะนำสุดอันนี้ เนี่ย
อันนี้เคยกิน เพราะว่ามิจิเป็นสายหวานเนาะ อะไรที่แบบเกี่ยวกับของหวาน <laughs> มิจิก็จะชอบซื้อกลับมาให้กิน
อันนี้อยู่นานนั้นนะครับจำได้ว่ามากกว่า10 ปีแน่นอน
มากกว่าแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่10 ปีที่แล้วกินก็มีไง แล้วก็เป็นขนมที่จริงๆไม่ต้องแกะกินเลยนะ เพราะว่ารู้ว่ามันอร่อย
ใช่
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะขอกินอีกครั้งหลังจากไม่ได้กินมานานมาก
แน่นี้
โลเค้กนะคะ โลสัน
โรลเค้ก ว้าวข้างในเป็นครีมสดสดสด
ครีมสดข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบเนื้อเค้กแบบเบาๆมากเลยอะแบบนิ่มนิ่มมาก
บ้าบ้า
ไม่รู้จะอธิบายยังไงสับอาหารการกินไม่ค่อยเยอะ เน้นกินแล้วอร่อยมากกว่า ดูครีมเขาแบบแน่นมาก
ครีมแน่นมาก ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
อร่อย มาก
อร่อยมาก
ครีมสดอร่อยนะครับ
สุด คือเนื้อครีมแบบเบามาก เบาจนแบบว่าเข้าไปในปากใช่ป่ะ เหมือนมันหายไปเลย
อืม
มันละลายได้เลย แล้วก็กลืนไปกับเนื้อเค้ก เนื้อเค้กจะมีความหอม แล้วก็ มันๆหน่อย ส่วนครีมเนี่ยจะมีความแบบนุ่มละมุนแล้วหวานนิดๆ คือแบบมันไม่ได้หวานเลี่ยนเนาะ คือโรลเค้กของ LAWSON นะไม่มีใครทุบเขาได้นะ น่า
そうだね。
จะอร่อยที่สุดแล้วไหมในบรรดาร้านสะดวกซื้อ
อืมใช่
ถ้าโรลเค้กนะคะ กิ๊กกับมิจิจะคิดว่าโรลเค้กของ LAWSON เนี่ยน่าที่จะ the best แหละ
เนี่ยอร่อยมาก
ในบรรดาที่แบบกินมานะ อยู่คงทนอยู่คงนานมามากกว่า10 ปี
เนี่ย
คือเป็นขนมที่ทำมาใหม่ แต่ตั้งแต่ทำตั้งแต่วันแรกที่ออกมาขายเนาะ
อืม
ก็ขายดีขายดีขายดีจนกระทั่งยังอยู่ถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
สุดยอด
อยากให้ลองกิน
อ้วนมันหยุดไม่ค่อยได้ไงเธอกินเธอ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบลดความอ้วนนะคะ ทุกคนคอยดูนะ หลังจากคลิปนี้นะ กิ๊กกำลังลดความอ้วน ถ้ากิ๊กกินน้อยลงอ่ะ มิจิจะต้องอ้วนขึ้น เพราะอะไรรู้ปะ คือเราอ่ะกินปริมาณเท่าเดิมในการที่จะถ่ายคลิปอ่ะ แต่กิ๊กก็กินน้อยลง แต่มิจิเลือกที่จะกินหมดเขาจะไม่ให้เหลือ
แต่ดื่มนะก็เลยพอๆกัน
เดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยดื่มแล้วนะ
อืม
ไม่ค่อยดื่มแล้วนะ อาจจะ
อ่ะ
<laughs> กินน้อยลงแต่ดื่มไม่เปลี่ยนยังเหมือนเดิม เอาไปอย่างต่อไปอะไรว่าลันเลย
เยอะ อันนี้มัทฉะชูครีมนะครับ
ชูครีมนะคะแล้วก็ชาเขียวแน่นอนเขียวขนาดนี้
นี่
เต้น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  เต้นเต้นเต้นโอ
โอ้้เขียวมา
ยเขียวมากคือแป้งข้างนอกยังแบบเขียวเลยอะตรงนี้จะแบบจะมีแบบเหมือนเคลือบอะไรไว้นะคะเป็นชาเขียวด้วยเหรอได้เป็นช็อกโกแลตเคลือบชาเขียวนะคะขอดูข้างในได้ไหม
ก ช็อกโกแลต หรือเปล่า ได้ครับได้ครับ
โอ้
ระวังนะครับ
ไส้ โอ้
โอ
โห โอ้
้สุดยอด
โหสุดยอด โอ้ดูไส้ชาเขียวมากชูครีม เอาไม่เจอไปหนึ่ง
ยัง
โอเคอ่ะไม่จีกินให้ทุกคนดูเลย
โอเคอันนี้ครีมชาเขียวนะครับหวานน่าจะนิดหนึ่ง แล้วก็ข้างนอกกรอบๆเป็นอันนี้อะไรนะช็อกโกแลตอันข้างนอกหวานนะครับกูริ balance ดี
balance ดี
อร่อยมาก
โอ้โหจากที่กิ๊กจับทุกคนคือข้างนอกมีความกรุบกรอบแล้วก็เนื้อไส้ข้างในแบบฉ่ำมาก
กินชาเขียว
แค่กัดอะยังไม่ได้เคี้ยวเลย กลิ่นชาเขียวก็คือแบบลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็ อุ้ยดีมากเนาะ
ดีมากใช่ไหม
ข้างนอกเป็นเนื้อชูครีมที่เหมือนเคลือบน่าจะเป็นช็อกโกแลตชาเขียวอะแต่แบบไม่ค่อยหวานแบบหวานน้อยน้อยน้อยมากๆอะแต่มีความแบบเป็นชาเขียวที่แบบชัดคือแค่กัด
อืม นี่
ก็ได้กลิ่นชาเขียวเลยแล้วตัวครีมข้างในหวานนิดเดียวเอง มีความแบบเป็นครีมกลิ่นชาเขียวเยอะๆอะ
ใช่ อันนี้ครีมสุดยอดนะครับ ชาเขียว
เวลากัดนะคะความรู้สึกจะเหมือนกรอบนิดๆมันละมุนเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันได้โหนี่สุดยอดว่ะ
โอ้ย สุดยอดอร่อยมากครีมอย่างเดียวก็อร่อยนะครับ คือ <laughs> นิ้วสีเขียว
ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ LAWSON อันนี้พลาดไม่ได้เลยถ้าเจอคือต้องซื้อกินก่อนเลยแล้วแบบดีมากกิ๊กเป็นคนแบบไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าหวานอะไรเงี้ยกิ๊กก็กินได้ไม่ค่อยทนไม่ใช่จะรู้แต่ว่า อันนี้กินได้
กินครีม ครีมอย่างเดียว ก็ใช่
โอ้เนื้อคล้ายๆสังขยาบ้านเราอะแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนอะจะรสชาติจะเป็นมีความเป็นชาเขียวแต่เหมือนเนื้อสังขยาแบบ ที่เรากินกับขนมปังอะ เออจะเป็น feel นั้น
แต่ครีมก็เบาๆนะ เบา
เบาแล้วคือละลายแต่ว่ากลิ่นชาเขียวแบบดีมากใครชอบชาเขียวคือคิดว่าชอบแน่นอนชอบเลยอ่ะ
เนี่ย ชอบแน่นอน เนี่ย สุดยอด อืม
10 คะแนนได้ปะ ให้10 คะแนน
โอ้
ร้านขนมแต่ทำรสชาติได้ขนาดนี้คุณภาพได้ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายนะ นะ
เนี่ยอร่อยมาก
อยากให้ลองกิน10 คะแนนเต็มต้องกินโอ้โหเชียร์ขนาดนี้
กินไม่อยู่
ปกติจะแบ่งไม่แบ่งอันนี้ยอมอ้วน อันสุดท้าย โยเกิร์ต
ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่สุขภาพอย่างเดียว
ทำไม
ต้องอร่อยด้วย
ต้องอร่อยด้วยไม่ใช่เคยกินเหรอเนี่ย
เคยกินอันนี้อร่อยมากข้างในเป็นกีวีแล้วก็โยเกิร์ต
แต่ว่าจะมีเนื้อกีวีด้วยใช่ไหม
ใช่
ปกติกิ๊กก็กินนะแต่กิ๊กไม่เคยกินของ LAWSON แล้วมันพิเศษอย่างไรมันต่างจากที่อื่นอย่างไรในเมื่อที่อื่นก็มี
これねข้างในนี้เขียนนะครับใส่วิตามินหลายๆอย่างแล้วก็ไขมัน 0.2 กรัม
โอ้ยน้อยมากเลยนะ
ほとんど入ってないよ。
เออแทบจะไม่มีไขมันเลยนะโอ้จริงๆเนี่ยเวลาโยเกิร์ตก็จะมีพวกไขมันเข้าไปแต่อันนี้ไขมันน้อยโอ้ก็ถือว่าโอเคคล้ายๆ
อืม ใช่
low fat
ใช่
อือหือ อ่ะหลอด
ใช่โลโก้ใหญ่นะครับเพราะว่าข้างในมีเม็ด
ไปปัก มีเนื้อกีวีก็เลยจะหลอดใหญ่หน่อย
อุ๊ย
อืม
มีกีวีไหม
อืมอือหือเนื้อกีวีเป็นแบบมันจะแทรกมากับโยเกิร์ตแบบ โยเกิร์ตกีวีโยเกิร์ตกีวีโยเกิร์ตกีวีอย่างนี้เลยนะ
อืม
เยอะว่า
เยอะต้องเกี่ยว
เออ เราต้องเคี้ยวเออใช่ยังต้องเคี้ยวยังมีความแบบเป็นเนื้ออยู่อ่ะที่เคยกินแบบว่าโยเกิร์ตกีวีที่เป็นแบบว่าข้างในเป็นเจลลี่กีวีอ่ะเออแต่อันนี้ยังเป็นมีความแบบเป็นเนื้อกีวีแล้วก็ยังกลิ่นหอม
อืม อืม
แล้วก็ไม่หวานมากเอออันนี้โอเคอร่อย
อร่อยอร่อย
ก็เนื้อเยอะขนาดที่ดูดยากเหมือนกันนะ
เนี่ย
จริงๆถ้าเป็นหลอดชาไข่มุกก็ได้นะคิดว่านะ
เนี่ย อันนี้เราเล็กเกินไปหรือ
เออคิดว่า
ดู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 
ไม่ค่อยขึ้น
<laughs> ดื่มยาก
ข้อเสียคือดื่มยากไม่ค่อยขึ้นรู้สึกว่าหลอดบอกใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ได้
อืม
อืม
そのぐらいのキウイがいっぱい入ってんねやな。
อร่อย คิดดูว่าเนื้อกีวีเยอะขนาดที่ว่าหลอดใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ค่อยขึ้นหรอกมันติดอ่ะมันติดขนาด แต่ให้อร่อยแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าด้านหลังนะคะเขียนว่ามีวิตามินเยอะมากเลยอะ
อืมอร่อยนะครับ อยู่มาก
วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E แคลเซียมอีก170มิลลิกรัมโอ้ก็ถือว่าดีดีต่อสุขภาพด้วยรสชาติอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆถ้า10คะแนนก็ให้9ถือว่าเยอะมากอะ
นี่ วันนี้
เพราะปก
ทำมาโอเคไหม
ติโยเกิร์ตจะให้ประมาณ5-6เองอะ
<laughs> เนี่ยไม่ค่อยจบ
เอาเนี่ยเออเพราะเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบกินโยเกิร์ตเท่าไหร่แต่อันนี้ให้9นี่คือกินได้ทุกวัน โอเคสำหรับวันนี้แนะนำไปกี่อย่าง6อย่างอร่อยทุกอย่างค่ะ
เป็นยังไงนะครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ ผ่านทุกอย่างถือซะว่าวันนี้นะคะก็เป็นของที่คนญี่ปุ่นเขาแนะนำกันคนญี่ปุ่นเขากินกันแล้วก็โหวตกันว่าอร่อยแล้วก็มากินหลายๆอย่างน่าจะมีเพียงแค่โรลเค้ก
อืมเคยกินโรลเค้กอย่างเดียว
เคยมีโรลเค้กอย่างเดียวที่เคยกินนอกนั้นกิ๊กก็กินครั้งแรกแต่สำหรับกิ๊กมองว่าอร่อยลองกินดูลองมากินดูนะคะใครมีแผนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ผ่าน
อืม เนี่ย
LAWSON หรือว่าใกล้ๆ LAWSON ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีลองกิน6อย่างนี้ดูแล้วก็ถ้าใครเคยกินอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้หรือว่า อยากที่จะกินอะไรไม่เคยอยากที่จะลองเหลือเกินก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้นั่นเองนะคะแต่สำหรับกิ๊กเนี่ย6อย่างถือว่าไม่ผิดหวังถูกด้วยอร่อยด้วยก็เป็นฝีมือของมิจิอัพปรบมือ
นี่
โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบา ย